ทุกท่านครับที่อยู่ในโซนของรถยนต์ suzuki นั้นจะมีโอกาสครับได้ใกล้ชิด และร่วมทำกิจกรรม พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้แฟนๆพร้อมหรือยังครับ เสียงยังไม่ดังพอครับ เสียงยังไม่ดังพอครับป้ายไฟพร้อมไหมครับแฟนๆพร้อมนะฮะและตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเบลล่าราณีแคมเปญด้วยครับ ขอเสียงดังๆต้อนรับเบลล่าอีกหนึ่งครั้งครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
นี่ครับเปล่งประกายมากๆเลยครับเชิญคุณเบลล่าเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญมาเลยครับ
ค่ะ
สวยไหมครับ
นี่คือโรยตัวลงมาจากแอปข้างหลังเลยนะคะเนี่ย
นี่เรียกว่าถอดออกมาเลยนะฮะถอดร่างออกมาเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ
เหมือนเป๊ะมาก ค่ะ ค่ะ
ให้คุณเบลล่าทักทายแฟนๆก่อนครับ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนๆทุกคน แล้วก็สวัสดีแฟนๆ suzuki ทุกๆคนด้วยค่ะ
อ่าวันนี้ใครที่ถึงเบลล่า แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณเบลล่านะครับแน่นอนว่าตอนนี้ครับเธอกำลังมุ่งสู่นางเอก 200 ล้านได้หรือยังฮะ
ขอบพระคุณ
เพราะว่า EDM ซิ่งกำลังซิ่งเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะ
ซิ่งไปกับ Suzuki CS ด้วย
โอ้ใช่เลยค่ะ ความจริงนี่อยากจะขี่ suzuki แทนน้องทุยทุยมากเลยนะคะ
หรอฮะ
ได้ไหมคะ
เพราะว่าทุกวันนี้จริง ๆ แล้วคุณเบลล่าเองนะครับ ก็ใช้รถยนต์ Suzuki CS อยู่แล้วด้วยในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเบลอะเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าเห็นไลฟ์สไตล์เบลเบลชอบเที่ยว
อ่า
อ่าค่ะ
วันนี้ครับก็เลยอยากจะให้เบลล่าครับมาลองเล่าประสบการณ์ fierce fierce กับ Suzuki Ciaz ให้ได้ฟังหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างใช้รถแล้วประทับใจอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ ค่ะ คือทุกๆครั้งนะคะที่จะต้องมีทริปที่ไปต่างจังหวัด
ครับ
จะต้องเป็นเบลที่ได้ขับรถคือเพื่อนใช่คือเพื่อนจะไว้วางใจให้เบลขับรถตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันก็คิดในใจเอ้ยฉันก็ทำงานเหนื่อยนะอ้าวโอเคแต่ไม่เป็นไรฉันขับให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนเพื่อนกันไปคือด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อนั่งสบายมาก
เป็นคนขับเอง ครับ ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าห้องโดยสารเขากว้างแล้วคือแอร์ด้านหลังอ่ะเย็นเพราะว่าเขาจะมี
คือนั่งได้ห้าคนสบายๆครับ
ใช่ค่ะ คือด้านหลังอ่ะเขาจะมีแอร์ของตัวเองอะค่ะ ก็คือไม่ต้องมาพึ่งพาด้านหน้าเลยแล้วมันสะดวกมากแล้วด้านหลังอะคือที่เก็บของอะใหญ่มาก
ครับ เออ ครับ
ค่ะ ที่เห็นกันใน ad อะคือใหญ่เท่านั้นเลยจริงๆนะคะโอ้
จริงๆ ใช่ไหมฮะเออแอร์หลังมีแล้วก็ระบบความปลอดภัยประหยัดมากไหมครับ
ค่ะ
การเดินทางไปต่างจังหวัดครับ
ประหยัดค่ะ ใช่ประหยัดมากค่ะ จะบอกว่าคือพวกตามรถเช่าหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นเสียเยอะเพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันจริงๆ
ครับ
คือการใช้รถที่ประหยัดน้ำมันอ่ะคือเราเหลือเงินเราไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะใช่
ได้เอาไปเที่ยวเอาไปกินของอร่อยอร่อยได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวเราเสียไลฟ์สไตล์นะครับคุณเบลล่าเองชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ากิจกรรมของในชีวิตประจำวันครับ
ใช่ ค่ะ
นอกจากการท่องเที่ยวการไปทำงาน ก็ยังมีหลากหลายเช่นเดียวกันครับ Suzuki Ciaz คันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเบลล่าไงบ้างครับ
ค่ะ ในวันวันหนึ่งเบลเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างมากคือเบลแบบจะทำงานเสร็จปุ๊บแล้วก็จะต้องมีไปออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบขับรถเองเพราะว่ารู้สึกว่ามันสามารถควบคุมในเรื่องของเส้นทางเรื่องของเวลาได้แล้วเบลอะชอบเซียสเพราะว่าเซียสเขามีขนาดที่กระทัดรัดคือด้านในกว้างแต่ว่าพอเอาเข้าจริงอะคือคือไซส์เขากำลังดีในการไปหาที่จอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมจอดง่ายด้วยหาที่จอดสะดวกครับ
ค่ะแล้วเบลก็ชอบออกกำลังกายใช่ไหมเบลก็จะต้องมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ เช่นแบบอุปกรณ์โยคะ กระเป๋าออกกำลังกาย
ครับ
กระเป๋าออกกอง
ครับ
อันเนี้ยเบลยัดเก้าอี้สนามเก้าอี้เก้าอี้ออกกองอะค่ะ
สบายสบาย
ใช่เบลก็แบบขนอะไรไว้ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ตอนนี้กะว่าจะตีกอล์ฟอยากเรียนตีกอล์ฟ
อ๋อ
เราคือคันเนี้ยสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้คือมันกว้างมากอะค่ะตอบโจทย์มาก
ครับ อืม สบายสบายเลยนะ อีกหน่อยต้องเรียกว่าโปรเบลแล้วนะครับ
โอ๊ยตายแล้วจะดี
ดีไหมฮะ ในอนาคตอันใกล้นะครับ นี่คือไลฟ์สไตล์ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะครับนอกจากขนของสัมภาระ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย นี
นี่ผมชอ่บป้ายมากเลยครับคุณเบลล่าครับ เบลล่าเซีย เบลล่าหุ่นเสีย
ค่ะ
ต้องใช้ Suzuki Ciaz
แน่นอนค่ะ
เอ อ ชอบป้ายมากเลยนะฮะ เป็นป้ายที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใครมีใบจองแล้วบ้างคะ
เออ มีใบจองไหมฮะถามถึงใบจองเลยครับ
มีแล้วนะคะแฟนคลับจองแล้วค่ะ
เอาไป มีใบจองแล้ว ไม่เป็นไรครับเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ร่วมกิจกรรมนะครับ มีใบจองนะครับ มีกุญแจรถ suzuki นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับนามบัตรของที่ปรึกษาการขายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาร่วมเล่นกิจกรรมกันครับ
ค่ะ
เราเห็นป้ายแบบนั้นแล้วเราเห็นป้ายแฟนคลับเนี่ยเบลล่า
ค่ะ
คู่กับรถ Suzuki Ciaz วันที่ได้รับติดต่อครับให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
Suzuki Ciaz ครับ รู้สึกยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้างครับ
เบลดีใจมากเพราะเบลจะบอกว่าเบลอะมีความผูกพันกับ suzuki เพราะ suzuki
ครับ
เป็นรถคันแรกที่เบลซื้อเอง
โอ้
ใช่
ในชีวิตของเราเลย
แฟนคลับก็จะรู้เออในชีวิตเลยนะคะเบลก็เลยเออเบลค่อนข้างผูกพันกับ
ครับ
suzuki แล้วคือคุณพ่อเบลย้ายจากอังกฤษใช่ไหมคะกับเออมาอยู่ที่ไทย
ครับ ครับ
นางก็ซื้อ suzuki ใช้ก็คือเราใช้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะเราเป็นเราเราเป็นผู้ใช้จริงอยู่แล้วฉะนั้นคือเราเราแบบสบายใจมากในการที่จะได้รับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ภูมิใจด้วยเหมือนแบบเขาอยู่กับเราในทุก
คือเป็นแบรนด์ที่ อ่า ครับ
moment ตั้งแต่ตอนเด็กตั้งแต่รถคันแรกของเราอ่าจนมาถึงคันนี้ค่ะ
อ่า ครับ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นคนถ่ายทอดภาพลักษณ์นะครับของ Suzuki Ciaz นะครับเป็นตัวแทนให้หลาย
ค่ะ
ๆ คนนั้นได้รู้จัก Suzuki Ciaz มากขึ้นนะครับ นี่คือเบลล่าราณีนะครับที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนครับ วันนี้ครับผู้โชคดี 10 ท่านที่จะขึ้นมาเล่นเกมแรกเบลล่าพร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะเบลชอบเล่นเกม
เออเบลล่าเป็นคนสนุกอยู่แล้วนะฮะชอบสนุกด้วยนะ.